สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ช่องน้องมาวินครอบครัวโตนะครับ วันนี้เรามาเล่น Roblox นะครับผมแบบ เอ่อ Soccer League ไอ้ Super League Soccer นะครับผมขอโทษที มาเดี๋ยวเรามาเล่นเลยครับวันนี้ผมเคยเล่นอยู่แล้วมา อาร์เซนอลกับ อินเตอร์มิลานผมจะเลือกอาร์เซนอลแล้วกัน รู้อาร์เซนอลหรือเปล่าเห็นมันเขียนอย่างงี้ อ่ะผมเป็นปีกซ้าย เขาผมถนัดเท้าขวา ไปไปไป อุ้ยอุ้ยเอาสวยดิ เออเรียบร้อยอุ้ยไม่เข้าติดเซฟ ยังไงเราถอยเราถอยมารอบอล ถอยมารอบอล สวย โอเค โอเคโกเขารับ เอาอุ้ยเอาแล้ว อุ้ย ยังไง ยังไง กองหลัง โอเคสวย สวยอุ้ยติด เอาอุ้ยสวยเพื่อน ติดอีกยังไงเขายิง โอ้โหเรียบร้อย ใครเนี่ย
ใครยิงลูก
ไม่รู้อะ
น่ารักจริงแบบนี้
ทีมตรงข้าม เราอยู่อาร์เซนอลเขาอยู่อินเตอร์มิลาน
เหรอ
ยังไง มานู่น ขอ เพื่อนโอ้โห นั่นไง โอ้โหนั่นไง
ไม่รู้
บอกแล้วให้ส่งเพื่อนไม่ส่งอะ
เพื่อนใช้เดียว
เอาสวยดิ อุ้ย เรารอนี้เลย ผมรอมังกรเนี่ย สวยเพื่อน เพื่อน เพื่อนเพื่อนขอได้ปะ เพื่อนขอดิ
เพื่อนจะยิงว่า
ไม่เป็นไร เพื่อน
อย่างนี้เราต้องเล่นกับเพื่อนสิบเอ็ดตัวได้ไหมลูก
ไม่แน่ใจโอ้นั่น เพื่อนไม่ส่งอ่ะ
ก็เพื่อนอยากดังไงลูกไม่เป็นไร
โอเค อู้สกัดอีกแล้วกำลังจะยิงเลย พาร์ทพิมพ์ก่อน โอเค คนนี้ในที่สุดก็ยิงเข้าสักที คนที่อยากจะยิงนะ ก็ยิงไปแล้ว
อืม
เพื่อนขอ เพื่อน เพื่อน เฮ้ย โอเค อุ้ย คนนี้ดีเขาส่งละ เรียบร้อย อุ้ย ติดเซฟ เพื่อนระวัง กองหลัง กองหลังเต็มตัว อ้าว อะไรอ่ะ อ๋อ จบเกม อาร์เซนอลชนะผม นี่ หกหนึ่ง อ้าว เพิ่กดอะไรอ่ะ เพิ่ เพิ่กด community lobby ไม่รู้มันจะ warp ไปล็อบบี้ให้เองหรือว่าอะไร อะไรอ่ะ อ๋อ ปรับแต่งสักครู่ อ้าว มาละ มา มา ขอโก ขอโก นั่นแหละ มาผมเป็นโก ผมจะเป็น goalkeeper อุ้ย โอ้โห ทีมเรา ซาวเปาโลทีมเขา ปารีสแซงต์แชร์แมง
อืม ที่เป็นที่ลูก
นะ ทีมเราลีกอะไรไม่รู้ ทีมเขา ก็ลีกอะไรไม่รู้ ตอนนี้
ปารีสฝรั่งเศส ซาปาโลนี่บราซิลหรืออะไร
ไม่รู้ แต่ตอนนี้ ขอตั้งใจเซฟก่อน ระวังเพื่อนระวัง
มันโกลูก
ครับ ออกนอกเขตไม่ได้ ยังไงยิงดิ อืม เอาแล้ว มาแล้ว
โดนแล้วแน่
ถ้าเซฟไม่ได้ขออภัยนะครับ สวยดิ จะจักรยานอากาศเหรอ อุ๊ยอุ๊ย เพื่อนมาเล่นอะไรเนี่ย เพื่อนไม่ มีตัวหนึ่งยืนอยู่ใกล้โก เพื่อนไม่ส่ง งงเลย แล้วเพื่อนไม่ส่ง สวยยิงเข้าแล้วทีมเราหนึ่งหนึ่งแล้วเอาเอาถ้วยมาจากไหนเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย
อืม
โกงวะเนี่ย มายังไง โอ้โหตัวนี้ใครได้บอลอยู่เนี่ยทีมเราได้บอลอยู่อุ้ยทีมเขาได้บอลแล้วออกแล้ว ทีมเขาได้บอลแล้วยังไงเขาหมุนหนึ่งทีแล้วเลี้ยงไปต่อ แล้วหมุนหนึ่งที และยังไงเนี่ยแล้วส่งไป ยังไงเอาติดทีมเรา เอาทีมเราติดทีมเขาอีกโอ้โหเอาแล้ว แล้วบอลอยู่นู้นเอาแล้ว
อืม
เตรียมเซฟดิครับ
โดนแล้วมั้งลูก
คุมเสาคุมเสาไว้คุมเสา โดนดิ เฮ้ยอุ้ย ดียิงเหิน โอ้ย สวยดิเพื่อนยิง ยิง ยิงสวย คนเดิม ยิงอีกแล้วเอ้าเอาถ้วยมาไหนอีกอะเอ้าโกงโกง ปรับแพ้เลย ยังไง ยังไงยังไงยังไงเอา มายังไงเนี่ยตรงนี้ สวยเพื่อนส่ง หลังเล่นดีหลังเล่นดี ยิง ไม่เข้า เอาแล้ว สีฟ้าได้เอาแล้ว จะเซฟได้หรือไม่ก็ไม่รู้เออโอ้โห อุ้ยสวยเพื่อนกันเพื่อนกัน
เรียบร้อย
โอ้ โอ้โห thank you bro กันกันกันตัวไหนกันตัวไหนกันตัวไหน กันตัวไหนดิเพื่อน นั่นไงว่าแล้วอุ้ย
เรียบร้อย เรียบร้อยลูก
เปลี่ยนตำแหน่งได้ไหมเนี่ย
ทำไมลูก
เขาบอกว่าให้โกออกจากเกม
อืมใครบอก
คนที่ทีมเรามั้ง น่าจะบอกว่าโกกาก
อืม แม่ลูก
ขึ้นมานั่งอะไรตรงเนี้ย
พักหน่อย
อ๋อทีมเขา ทีมเขางั้นเราเตะ
เตะได้เหรอ
อ้าวเรียบร้อยทีมเราเข้า
อืมไอ้แค่หนูไม่ได้ยิงนะลูก
ไม่เป็นไร
อืมโกรธเลย
จบจบเลย มา เอาแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว
อุ้ยสวย สวยเพื่อนเคลียร์ก่อนสวยเพื่อน ยังไงล่ะเพื่อน โอเคทีมเรายิงเข้าอีกแล้วคนเดิม อย่างตึง มายังไง ใครได้บอลเนี่ยอ๋อนู่น ส่งดีเพื่อนสวย ยิง สวย
เรียบร้อย
คนเดิมอีกแล้วคนที่ชูถ้วยเอาเฮ้ยโกงโกงจาน อือหือเก่งอยู่
วันนี้เก่งนะลูก
ประมาณห้าลูกแล้วมั้งเนี่ยหรือสี่ไม่รู้
เหรอ เก่งเหมือนลูกเลยอะ
อืม สี่สองเอ้ยห้าสอง ระวังเพื่อนเพื่อนเพื่อนระวัง อุ้ยอุ้ย ดีไม่เข้า เพื่อนจะติดเลี้ยงหน้าโกเอา เอา ดูดิ อือหือ
ใจเย็นลูกไม่เป็นไรลูก
โอ้แล้วก็มาว่าโกเฮ้ย อือหืองงผมงง
ไม่มีใครโทษตัวเองนะลูกเอ้ย
มา อ้าวเปิดมุมเฉย
อ้าวไม่นิ่งอ่ะ
ไม่เขาเหมือนเปิดมุมแต่เขาไม่ได้ให้เปิดมุมหรือเปล่าไม่รู้ อ้าวเข้าเฉยอ้าวอ้าว เข้าได้ไง เฮ้ย โคตรโหดเลยเวลสองร้อยหนึ่งครับคนนี้ ชนะครับสกอร์ หกต่อสาม
เป็นศูนย์หน้ามาเลยลูก
โอเค มา ไป
นี่เล่นตำแหน่งไหนลูก
กองหน้าเลย
กองหน้าลูก
ถ้าผมจะยิงออกให้ดูเอ้ยไม่ใช่ มันเน็ตกระตุกเน็ตกระตุกมันขึ้นแดง เน็ตมันขึ้นแดงเนี้ย มัน
ไม่ได้ แค่ไข่
มามา
กินดิ
เอาเจอแล้วมา
ฮะ
มา มากองหน้าสวย มา โอเค อุ้ยทีมทีมเขา อะไรอะ เอซีมิลานทีมเราบลัสเซล ทีมอะไรเนาะ
ไม่รู้จักเลย
โอ้เน็ตกระตุกอะเมื่อกี้ โอ้โหจะสไลด์เอาบอลเน็ต ไม่ไหวเลย เดี๋ยวคุมเนี่ย อุ้ย โอเค เพื่อนเพื่อนนี่มีเพื่อน เพื่อน เฮ้ยเฮ้ยส่งเลย นี่มีเพื่อน ไม่ส่งเรียบร้อยดิ ไม่ส่งก็โดนสกัดดิเฮ้ย โอ้โห ยังไงเรียบร้อยโดนยิง ปีกซ้ายไม่เอ้ยปีกขวาไม่ส่งเฉยเลย
นี่ถ้ามีใครอยากเล่นกับหนูต้องทำไงลูก
แอดมาเลยครับชื่อ มาวินโปรคิวเลอร์ครับ M ใหญ่ A W I N แล้วก็ underscore แล้วก็ K เอ้ยแล้วก็ P P ใหญ่แล้วก็ เอ่อ R O K I L L E R ครับ เพื่อนคุมดิ ไม่คุมตำแหน่งเลยเพื่อน อือหือ ลูกสองแล้วนะเพื่อน เพื่อน สวย นี่ได้นี่ได้เพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่ได้ ส่งดิเพื่อน อือหือ เอาละกองหลังกับเราก็ไม่มี ฝั่ง กองหน้าฝั่งเขายิ้มหวาน เฮ้ย เรียบร้อยเอา ชน เลย แล้วผมหลังให้ เอา เอาบอล เดี๋ยวเดี๋ยวหลังให้เดี๋ยวหลังให้ อู้เฮ้ยสไลด์ไม่โดนเฉยสวยเพื่อน เพื่อนเพื่อนนี่ได้เพื่อนเพื่อนนี่โล่งเพื่อน นี่โล่ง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  โอ้นั่นไงว่าแล้ว
คือไม่ส่งนั้นอยากยิงคนเดียวแล้วเนี่ย
ร้อยโดนแน่เลย เรียบร้อยดิ เซฟเฉยเพื่อนเหนียวจัด เพื่อนนี่เพื่อน อุตส่าห์ส่งให้เอ้ย ส่งมาดิ เล่นอะไรของเองอะ เพื่อนนี้ได้โอเค เรียบร้อยไม่ได้ยิงอีกแล้ว เอาบอลหาย เอา อ๋อ ไปไงตรงนั้นนะ หลังให้หลังให้หลังหลังได้หลังได้ เออ สวยเพื่อน โดนอีกแล้ว มาเลี้ยงมั่งเลี้ยงเลี้ยงเองมั่ง อุ้ยโอ้ได้เฉย อุ้ยโดนสกัดอีก เพื่อนเพื่อนเพื่อนหลังนี่เพื่อน เฮ้ยอย่าเล่นเพื่อนหลัง ส่งหลังมา ให้ส่งหน้ามา หืมติดเล่น โกก็ติดเล่นโอ้ สวย
ยิง
อุ้ย เข้าใกล้โกก่อนน่ะ เพื่อนเซฟสวย สวย คนนี้นี่มีเพื่อน สวยเพื่อน ยิง โอ้โหย เอาแล้วหลังก็ไม่มีโอ้ โอ้ my god อุ้ยอุ้ยยังเหนียว เหนียวนึกว่าใช้โปรโอ้โห ระวัง ระวัง โอ้สวย เอ้า อุ้ย โดนอีกแล้วติดเล่นนะกู อุ้ยลืมดู สวย เข้าได้ไงอ่ะ โป๊เนี่ย เอามา ซี เอฟ พาร์ทอีกแล้วอ่ะโอ้โห อ๋อเขาบอกให้ส่ง เพื่อนนู่น สวย เก็บ ส่งส่งได้ส่งได้ ว่างเพื่อน ว่างเอ้า บอกให้ส่งตัวเองไม่ส่งผมละงง สวยเพื่อน นี่มี นี่มี นี่มีนี่ได้ จบเกมครับแพ้ครับ มา
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องน้องมาวินครอบครัวตัววอด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม